สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็เราก็ได้เวลาออกทำงานนะวันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับ จริงๆโหลดส่งพรุ่งนี้อ่ะ แต่ว่าเหตุผลที่ออกวันนี้เพราะว่าอยู่ห่างจากบ้านประมาณเกือบ900 โลครับที่จะไปส่งที่รัฐเทนเนสซีนะฮะ ก็เลยว่าจะวิ่งวันนี้ทั้งวันแหละแล้วก็ให้ไปจอดถึงที่นู่นเลยหัวค่ำพอดีแล้วก็ชั่วโมงมามันเริ่มส่งได้8 โมงถึงบ่าย 4นะ เป็น เหมือนการประปาของเมืองนั้นนะครับ เขาเปิด ก็เลยนั่นแหละฮะเลยตัดสินใจออกวันนี้เลยดีกว่าจะได้พรุ่งนี้จะได้มีชั่วโมงเต็มวันเพื่อที่จะวิ่งไปเอางานอื่นต่อนะ กะว่าอาทิตย์หน้าจะฟันเลยจะออกวิ่งงานถึงคริสต์มาสปีใหม่ ตอนนี้กำลังนั่งรถเล็กจากบ้านนะครับ เดินทางไปเอาชาไทยซึ่งไม่ไกลแล้วประมาณครึ่งกิโลเนี่ยข้างหน้านี้ก็ถึงละ เตรียมอาหารมาลืมนะแม่บ้านทำไว้ให้ตั้งแต่ก่อนเข้าบ้านอีกนะครับใส่ ซีลถุงดูดอากาศออกแล้วก็ เก็บไว้แช่แข็งเป็นอย่างดีครับ อยู่ได้ 2-3 อาทิตย์อยู่นะถ้าแช่แข็งไว้นะครับ แล้วก็กาแฟแก้ว แล้วก็เสื้อผ้า นี่ก็ฝีมือแม่บ้านตัดผมให้นะเนี่ย นั่นแหละ ประหยัดตังค์ได้อีก 500-600 บาท เพราะว่าเวลาไปสั่งร้านร้านชอบตัดทรงนักเรียนมาให้นี่เรามาถึงชาไทยละ ข้างหน้านี่ ชวาบตอนแรกว่าจะออกมา วอร์มรถก่อนแต่ว่า นึกในใจ แดดออกอะแต่เมื่อเช้าหนาวนะ เมื่อเช้านี้อากาศเย็น ลูกชายพ่อไปปลุกดิ ปลุกเสือก่อน ไปปลุกเสือโหยก่อน เดี๋ยวปลุกเสือโหยก่อนนี่ เสือโหยหลับไหลเลยเนี่ย ติดปะเนาะอากาศยังเย็นอยู่นะตอนนี้ มาดูข้างฝากระโปรงเป็นน้ำแข็งเลย ยังหนาวอยู่เป็นเกล็ดน้ำแข็งเลย น้ำแข็ง เย็นจัด เห็นแดดจ้าๆอย่างนี้ยังเย็นอยู่นะทุกคน เดี๋ยวต้องรีบวอร์มมันตอนนี้เร่งรอบเครื่องขึ้นนะ ให้มันรีบร้อนเราจะได้รีบออกเดินทางครับ น่าจะใช้เวลาเดินทางประมาณ9ชั่วโมง8ชั่วโมงกว่า9ชั่วโมง ถ้าจอดพักด้วยก็ไม่น่าเกิน10ชั่วโมงครับ500กว่าไมล์หรือประมาณ800-900โลเนี่ย ไปเดี๋ยวอาหารขึ้นเก็บบนรถ มาดูอาหารเรานี่ อันนี้กระเป๋าเสื้อผ้าสะอาด เราได้ โอ้ยหนัก ต้มข่าแช่แข็ง นี่อะไร แกงสับปะรด ผัดไก่ใส่หน่อไม้
ลาบไก่
ลาบไก่
ผัดถั่วหวานใส่กุ้ง
ผัดถั่วหวานใส่กุ้ง
ผัดถั่วลันเตาอ่ะ
ผัดถั่วลันเตา กะเพรา
หมูคั่วพริกเกลือ
หมูคั่วพริกเกลือ ข้าวสวยร้อนๆน้ำมะพร้าว ไปเก็บบนรถกันเปิดตู้เย็นรอไว้แล้วแต่ตู้เย็นจริงไม่ต้องเปิดหรอกเพราะอะไรรู้ไหม แห้งแข็งอยู่แล้วในรถอ่ะ เย็นกว่าตู้เย็นอีกตอนเนี้ยมา โอ้ยแล้วก็เครื่องจะอุ่น นี่ฮะ เกือบ580โลนะประมาณนั่นแหละครับ800-900โล ใช้เวลาเดินทางประมาณ8ชั่วโมง47นาทีครับ อันนี้คือขับอย่างเดียวแต่บวกลบไปนิดหน่อยตีซะว่า9ชั่วโมง พักครึ่งชั่วโมงอีกครับ น้ำมันไม่เติมน้ำมันมีเต็มถังก็นั่นแหละใช้เวลาน่าจะประมาณ ต่ำกว่า10ชั่วโมงครับถ้าไม่จอดระเหยนะ แต่น่าว่าจะไม่จอดครับเพราะว่า GPS โชว์2ทุ่มมันจะมีทำถนนตรงเซนหลุยอ้อมไปหน่อยนึง นะถึง2ทุ่มจอดตีใช่ว่ารวมๆชั่วโมงหนึ่งก็3ทุ่มชั่วโมงมา7โมงเช้าส่ง8โมงพอดีครับเหลือเวลาไว้1ชั่วโมงนะ ก็ มีเวลา กาแฟก็เต็ม นี่ผมไปซื้อพรมมาปูทุกคน ยังไม่ได้ตัดเดี๋ยวต้องตัดให้เข้ารูปสักหน่อยนะเพราะว่าหน้าหนาวไม่ไหวเย็นครับพื้นตรงนี้เย็นเจี๊ยบเลยทุกคนนี่พรมนี่ช่วยได้เวลาตื่นมานะเท้าเปล่าลงมาเนี่ย ต้องหา slipper หรือว่ารองเท้ากันหนาวมาใส่ในรถนะเดินในรถไม่สกปรก น้ำก็ไม่แข็งเว้ยเมื่อคืนไม่แข็ง แม่บ้านก็กำลังจัด เอาอาหารเข้าให้นะครับ บานเลย เข้าบ้านก็เงี้ยครับเตรียมข้าวของนะ อะไรที่ต้องเตรียม restock อาหารน้ำดื่ม เช็ครถ นี่ก็ไปซื้อน้ำยาหม้อน้ำมาเพิ่มอีก2 อันนะ ค้อนหายไปไหน อย่างเย็นเจี๊ยบ เสียงเหมือนลมน้อยเลย เวลาอากาศเย็นอุณหภูมิลดครับวิ่งร้อนๆอุณหภูมิเพิ่ม น้ำอะไรวะ มันมีเมื่อคืนรถมาจอดตรงนี้คันหนึ่งหันหน้ามาทางนี้ มันสาดน้ำอะไรเต็มพื้น ลมเข้าถุงสองอย่างไม่รู้ ไม่เหมือนตูดจะย้อยยังไงไม่รู้ น้ำอะไรไม่รู้หยดนี่น้ำแข็งค้างใช่ไหมน้ำค้าง โอ้ยอุ่นสบายจังเลย น้ำแข็งครับ เปิดไฟเช็คไฟหน่อย ไฟเลี้ยวติดข้างบนติด เดี๋ยวพ่อเล่นงานนะ ไฟไม่ติดเนี่ย พรุ่งนี้ต้องใส่ออกไปทำงานพรุ่งนี้กันมั้งนี่เนี่ย เข้าบ้านวันเทศกาล Thanksgiving กันอะ โอเคไปเลี้ยวติด เบรกนะ เบรกหนายางดี445/50 R 22.5 ครับมิชลิน บักนี่รถเปล่าเข้าบ้านนะ โอ้ยหนาวเว้ย ฮีทเครื่องไม่อุ่นเลย โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะจะออกเดินทางแล้วระยะทางอีกยาวไกลนะถ่ายไปถ่ายมาเริ่มสายแล้วเนี่ยโอเคครับเดี๋ยวแยกย้ายกับแม่บ้านจุ๊บพี่ทีนึงหนูมา เห็นกุย โอเคทุกคนไปแล้วครับพบกันใหม่ครับบาย